ข่าวใหญ่ วงการประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า EV กำลังเผชิญคลื่นลมแรง บริษัทประกันภัยหลายแห่งต้องปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่หลังพบว่าการทำประกันรถ EV นั้นขาดทุน ใช่แล้วค่ะคุณอ่านไม่ผิดหรอกค่ะการแข่งขันที่ดุเดือดทำให้เบี้ยประกันต่ำกว่าความเสี่ยงจริงๆจนหลายบริษัทต้องกัดฟันสู้ต่อ สมาคมประกันวินาศภัยไทยได้เรียกประชุม 15 บริษัทประกันชั้นนำที่ทำธุรกิจรถ EV เพื่อหาทางออกร่วมกันหลังพบว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีนัก โดยเฉพาะเรื่อง Loss Ratio หรืออัตราส่วนความเสียหายที่พุ่งสูงถึง 120% แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายแค่นั้น ดร.สมพร สืบถวิลกุล นายกสมาคมเผยว่าบริษัทส่วนใหญ่เข้าใจปัญหาดีแต่ก็มีบางส่วนที่ยังขอสู้ต่อ พวกเขาเลือกที่จะกัดฟัน แบกรับการขาดทุนเพื่อเก็บข้อมูลและสร้าง Database สำหรับปรับปรุงความคุ้มครองในอนาคต นี่แหละค่ะคือความท้าทายของวงการประกันภัย EV ทำไมถึงขาดทุน เบี้ยประกันต่ำเกินไป การแข่งขันสูงทำให้บริษัทต้องลดราคาเบี้ยประกันลงมา ค่าซ่อมแพง ค่าซ่อมรถ EV แพงกว่ารถทั่วไปถึง 50% อะไหล่หายาก รถ EV มักออกแบบให้เปลี่ยนทั้งชุดไม่ได้เปลี่ยนเป็นชิ้นๆ ทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร ดร.สมพรคาดการณ์ว่าเบี้ยประกัน EV อาจยังคงทรงตัวไปอีกระยะหนึ่ง เพราะยังมีบริษัทที่พร้อมสู้ต่อ แต่ถ้าบริษัทเหล่านี้ทนไม่ไหวหรือไม่สามารถแบกรับภาระได้อีกต่อไปอาจมีการปรับขึ้นเบี้ยประกันในอนาคต แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ สมาคมได้ออกไกด์ไลน์หรือแนวทางในการกำหนดเบี้ยประกัน EV ไปแล้ว แต่บางบริษัทกลับไม่ได้ทำตาม นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ทิพยประกันภัยถอนตัว บริษัททิพยประกันภัยตัดสินใจถอนตัวจากธุรกิจประกัน EV อย่างชัดเจน จากเดิมที่เคยเป็นผู้เล่นรายใหญ่ ปัจจุบันลดพอร์ตลงอย่างมาก และเน้นการรับประกันภัยในราคาที่สะท้อนความเสี่ยงจริงๆ กรุงเทพประกันภัยก็ไม่ active ดร.อภิสิทธิ์อนันตนาธรัตน์จากกรุงเทพประกันภัยเผยว่าบริษัทไม่ได้เน้นธุรกิจประกัน EV มาประมาณ 2 ปีแล้ว เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างเช่นราคาขายรถที่ลดลงอย่างรวดเร็ว และความเสียหายที่สูงทำให้ต้องพิจารณาปัจจัยเหล่านี้อย่างรอบคอบในการดำเนินธุรกิจ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการที่บริษัทประกันภัยยังคงสู้ต่อในสถานการณ์ขาดทุนนั้นเป็นเรื่องดีหรือไม่ คุณคิดว่าราคาเบี้ยประกัน EV ในปัจจุบันเหมาะสมแล้วหรือยัง คุณคิดว่าอนาคตของธุรกิจประกัน EV จะเป็นอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ